เมื่อแสงแดดส่องผ่านท้องทุ่งกว้าง ใบไม้ยิ้มพัดกับสายลมหวาน นาโนสเพิ่มพลังให้ใจเบิกบาน ครอบครัวเกษตรกรเจริญรุ่งเรือง ผลผลิตเบ่งบานเหมือนดอกไม้งาม ราคาดีกว่าเก่าบ้างเต็มใจ
ครับผมสวัสดีครับผมลุงพรเกษตรก้าวไกลครับวันนี้มาที่ภาคตะวันออกครับเพื่อที่จะมาติดตามว่าการออกดอกของทุเรียนปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับตามกลางข่าวสารที่ไม่สู้จะดีมากนัก แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องให้ดีนะครับ เนี่ย เห็นดอกทุเรียนก็ชื่นใจครับนี่ครับ ผมก็เลยวันนี้แวะมาหาครับกับเกษตรกร หนุ่มคนหนึ่งครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้คือคุณนิดเจ้าของสวนตรงนี้ชื่อสวนอะไรครับ
สวนชนะสิทธิ์ครับ
สวนชนะสิทธิ์
ครับ
แล้วก็ อีกอยู่ตำบลอะไรครับตรงนี้
ตำบลสองพี่น้อง
สองพี่น้องเลยเหรอครับ
ครับ สองพี่น้อง
อำเภอท่าใหม่
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ
จันทบุรีแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับที่เรามาสมทบกำลังกันวันนี้ครับก็คือคุณนำครับสวัสดีครับคุณนำครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ดีครับ
คุณนำทำไมใส่เสื้อสีนี้ครับวันนี้
เสื้อสีตาใบไม้ยิ้มครับ
โอ้
มานำความสีเขียวมาให้กับทำชาวสวนชาวไร่หน่อยครับ
ให้ ใบทุเรียนยิ้ม
ใบทุเรียนยิ้มครับ
ครับครับผมเอาละครับเราคุยกับเจ้าของสวนหน่อยวันนี้เป็นยังไงครับปีนี้การออกดอกเป็นยังไงครับเทียบกับปีที่ผ่านมาครับ
โอ้ดอกจะดีฝ่าปีที่แล้ว
ดีกว่าเลยครับ
ดีฝ่าฮะ ดอกเยอะฝ่า
ปีที่แล้วเนี่ยทำดอกยากมาก
ใช่ฮะ
ปีนี้ยังไงต้องทำกันนานไหมต้องทำถึงไหม
มันก็ทำปกติฮะแต่
ทำปกติ
อากาศด้วยมั้งครับอากาศเป็นใจ
อากาศมันได้ด้วย
โอ
ครับ
้
แล้วมันก็ติดดีด้วย
ติดดีด้วย
ด้วยฮะ
ดอกที่เห็นนี่ถือว่าโอเคใช่ไหมครับ
โอเคดีฮะโอเค
ผมเห็นเมื่อกี้ผมผ่านมาตรงนั้นมีลูกแล้วบางต้นก็ดอกบานแล้ว
ใช่
มันมีหลายรุ่นใช่ไหมครับนี่ครับ
ฮะมันมีถึง3รุ่นนะ
3 รุ่น
อ๋อ
ฮะ
โอ้โห กรณีที่มี3รุ่นอย่างนี้มันทำให้จัดการยากไหมหรือว่า
มัน
มันก็ดีจะได้ออกเฉลี่ยไป
ก็เฉลี่ยกันไปฮะมันก็
เอาทุกรุ่น
ทุกรุ่นฮะ
อ่า
เอาทุกรุ่น
มันเอาทุกรุ่น
ถามนิดนึงครับตอนนี้พี่น้องบางคนดูใน Facebook ดูในออนไลน์ต่างๆเขาบอกว่าการที่ออกดอกว่ายากแล้วแต่ว่าการดูแลให้มันติดให้มันขั้วเหนียวอย่างเงี้ย มันยากไหมที่สวนเนี่ยทำยังไงครับมีเคล็ดลับอะไรไหม
มันก็ใช้ยาปกติทั่วไปฮะ
ใช้ยาไอ้ที่เขาโฆษณาว่าขั้วเหนียวอะไรเงี้ยเหรอ
ใช้ยา ใช่ฮะใช่
แต่ยามันมีเยอะครับ
เราก็เลือกเอา
เลือกเอา
ใช้วิจะอะไรนะ
วิจารณญาณ
ครับ
โอ้โหครับ
อ่า
ครับอันนี้ดอกระยะอะไรเขาเรียกครับ เรามาใกล้ดอกหน่อยครับ
อันนี้เริ่มต้นนะเนี่ย
เริ่มต้น ครับผม
มะเขือพวง
มะเขือพวง แต่บางดอกก็เริ่มบานแล้วใช่ไหมครับ
บางดอกก็มันทีมชิงกวางก็เริ่มจะบานแล้ว ทีม ในดอกเนี่ยมันไม่โกงกันนะ
ครับไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน
ทีนี้พอออกดอกบานต่างๆ มันจะมีหมวกใช่ไหมมันจะร่วง
ใช่มันจะมีหมวกแบบนี้เนี่ย
คุณนำครับคุณนำถอดหมวกเป็นไหมครับคุณนำ
อ๋อ ถอดหมวก
ถอดหมวก
เนี่ยก็จับลูดเลยเนี่ย
จับรูด ไม่ต้องแบบว่านั่นเลยใช่ไหม
เนี่ย
นี่ครับ
เกียร์
เป็นการให้มันร่วงทำไมต้องทำอย่างนี้ครับ
เพราะมือป้องกันแมลงกัน
แมลง
ไปอยู่อาศัย
เพลี้ย
อ๋อ
พวกพี
เขย่าอย่างนี้นะฮะ
ใช่
ก็เรียกถอดหมวกทุเรียนครับ นี่แหละครับ
บางส่วนก็ใช้แรงดันยาช่วยปัด
ฉีด
ปัดเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมเห็นก็ใช้ตะแกรงก็มีนะแต่ไม่รู้ถูกวิธีหรือเปล่านะ
ใช่ บางคนบางสวนเขาก็ใช้มือ
รูดเลย
เป็นเหล็กๆอ่ะเป็นคาดเลย
เหล็กอ่ะ ใช่
ค่อยๆลูด
แต่ส่วนนี้กึ่งๆธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะ เพราะบางสวน
ประมาณนี้
เขาแต่งดอกไว้ก็ทำง่าย
ครับ
อ่า
เพราะสวนผมไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่งปล่อยธรรมชาติ
อ่า ครับ
อนุรักษ์แบบดั้งเดิม
<laughs> เรื่องปัญหาเรื่องแรงงานด้วยมั้งครับ
ใช่ใช่
เราปัญหาแรงงาน
ตรงนี้คุณนำครับมีคำแนะนำอะไรพี่น้องไหมครับ
ก็ตอนนี้
ครับ
ช่วงนี้นะฮะก็แนะนำตัว
ครับ
นาโนแคลเซียมนาโนโบรอนแล้วก็นาโนซิงค์นะฮะช่วย
ครับ อืม อืม
การผสมเกสรแล้วก็ช่วยให้ขั้วเหนียว
ครับ
ยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
แล้ว การพอ ผสมได้ดีแล้วเนี่ยลูกมันจะทรงสวยนะฮะ
อืมทรงสวย
แล้วก็ฮะโดนลมโดนอะไรมันจะไม่ร่วงครับ
อืม ชอบไหมครับทรงสวยลูกสวย
ลูกสวย
ชอบ
3 โลทรงสวยๆขายได้ราคาฮะ
ทรงสวย เพราะ เมื่อกี้ผมคุยนอกรอบเห็นบอกว่าเกรด A เนี่ยเป็นได้ส่วนน้อยใช่ไหมเพราะเราไม่ค่อยได้จัดการอะไรมาก
ตอนนี้ ใช่
ใช่
แต่ที่ตกเกรดนี่จะเป็นส่วนใหญ่ ทีนี้ว่าถ้าเกิดทรงมันสวย
คือ
ได้เกรด A มันก็ชอบใช่ไหมอย่างนี้
ชอบก็ดี
ครับผมว่าก็ คำแนะนำ
ที่ตกเกมที่น้ำหนักไม่ถึง
ครับครับ นะครับ
ครับพี่ครับสวนที่นี่ประมาณกี่ต้นนะครับ
ส่วนตรงนี้ก็อยู่ประมาณ
600 ต้น
600 นะฮะ
600นี่กี่ไร่ครับ
600 จุดนี้ก็อยู่ประมาณ18ไร่ฟ้าฮะ
3 8 ไร่อ๋อ
อ๋อมีจุดนี้แสดงว่าต้องมีจุดนู้นแน่นอน
ครับ
แล้วผมเห็นต้นมันมีหลายระดับเหรอครับ
หลาย
มันยังไงฮะคือ
อ๋อ
หลายต้นหลายช่วง
หลายต้นหลาย
หลาย
หลายอายุเลย
ช่วงเพราะ
ต้นเล็กก็มี
คือ
เออ
พายุเอาไปครับ
อ๋อ
พายุเอาไปต้นใหญ่ๆ
ฮะ ต้นใหญ่ๆพายุเอาไป
อันนี้ก็เลยปลูกเสริมขึ้นมา
ตัวปลูกเสริมใหม่
เสริมใหม่แต่ทำไมรูปร่างมันเหมือนพิเศษยังไงโคนต้นมัน
นี่คือมันแกนนะมันแกน
แกน
อ๋อฮะ
แล้ว ใช้ปุ๋ยช่วยเลยมันก็
แตกขึ้นมาใหม่
แตกขึ้นมาใหม่เลยต้นจะใหญ่หน่อย
แต่อย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมปล่อยไปได้เลย
ไม่เป็นไรฮะ
ไปได้
ไม่ต้องปลูกใหม่ไปได้นะฮะ
ไปได้
อ่า
ไปต่อได้ครับ
อ่า
โอ้โห
แล้วการให้น้ำที่นี่ใช้ระบบยังไงครับการฉีดยาการให้น้
<laughs> ลงหลุม
สปริงเกอร์
ำสปริงเกอร์
ฮะ
ครับครับ
สปริงเกอร์
ตอนนี้เห็นว่าใช้โดรนในการพ่นแล้ว
ใช่ฮะ ใช้โดนการพ่นทำใบทุเรียน
ดีดีกว่าเดิมไหมฮะ
ทำใบฉีดอบงฮอร์โมน
ดีฝ่าครับดีฝ่า
ดีกว่านะประหยัด
พนักงาน ดีฝ่าแรงงาน
อ๋อ
โอ้โห เนี่ยอย่างต้นนี้ยังเพิ่งปลูกใหม่ใช่ไหมครับ
มีหลายช่วง
เพิ่งปลูกฮะต้นนี้ท็อปเอาไปกินฮะ
ต่อไปกิกินไฟท็อปตอล่า
อ๋อ
ไวท็อปเทอร่า
รากเน่าโคนเน่า
รากเน่าโคนเน่า
สรุปว่าก็เลยมีหลายอายุ
หลายอายุ
หลากหลายระดับทุเรียน
ละ ใช่
นะครับ
หลายช่วง
ต้นไหนตายก็ปลูกใหม่
ฮะ
แล้วนี่ครับต้น มะยงชิดใช่ไหมครับเนี่ย
มายงชิดฮะมายงชิด
อ่า
ขอโทษนะครับผมมองตั้งนานเจอลูกแล้วครับนี่คือมะยงชิดครับเท่าลูกไก่ไข่เลยนะครับลูกไข่นี่เห็นไหม อีกไม่กี่วันก็จะสุกเหลืองแล้วครับ ก็แสดงว่าเป็นผสมผสานนะครับ
สาร
นี่ตัวเสริมของลูกสาว
อ่า
อ๋อลูกสาวชอบ
ลูกชอบกิน
อ่า
อ๋อ ก็เลยปลูกมะยงชิดด้วย มองไปข้างหน้าก็เป็นมังคุด
ฮะมังคุด
แล้วก็ลองกอง
ลองกอง
เป็นสวนเกษตรผสมผสานรวมแล้วสองฝั่งนี่กี่ไร่นะพี่
สองฝั่งก็28 ไร่
28 ไร่
28 ไร่ครับ
28ไร่
ต้นนี้สวย28 ไร่
ผลผลิตดีไหมครับพี่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมันก็ปีที่แล้วก็ยังพอใช้ได้
เอ่อ
แต่ผลผลิตมันจะน้อย
ถัวเฉลี่ย ถัวเฉลี่ยได้กี่ตันครับพี่ปีที่แล้ว
กว่า ปีแล้วได้20 ตันเอง
อ๋อ20 ตัน
แต่ราคามันให้
อ๋อตอนนั้นถัวเฉลี่ยได้150
อ๋อราคาได้
เกินนะเกิน
เกินเนาะฮะ
108
108 โอ้เยี่ยมเลยฮะ
108
เกรด 108
อืม
แล้วดูการอัตราการออกดอกช่วงนี้ครับเทียบกับปีที่แล้วนี่ถือว่าเมื่อกี้บอกว่าดีกว่า
ดีฟ้าดีฟ้า
แสดงว่าผลผลิตก็ต้องดีกว่าใช่ไหมอย่างนี้
ดีฟ้าน่าจะดีฟ้า เพราะดอกมันเยอะกว่า
อ่า
ดอกเยอะกว่า อันนี้จากประสบการณ์ของชาวสวน
อ่า
ดอกเยอะกว่า
แต่ไม่รู้ราคาจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย <laughs>
นะครับ แต่ไม่รู้ราคาเป็นยังไง
แต่ราคา
ปัจจัยก็ราคา
ไม่รู้
<laughs> ราคาเป็นเรื่องอนาคตเลยใช่ไหม
เรากำหนดเองไม่ได้เนาะ
ใช่
คุณโน้มเป็นผู้กำหนดจริงๆเลย
ตอนนี้ก็คือทำหน้าที่ให้ดีดูแล
ใช่
ดอกให้มัน
เออ
ใช่ครับใช่ใช่
ติดลูกดี
โหถ้าปีไหนมันมาพร้อมกันเนาะทั้งจำนวนทั้งราคามาเนาะ
อืม
รวยเลย
โอ้โห
โอ้รวยเลยนะเออครับ
ช่วงนี้จัดการอะไร ยังไงบ้างครับวิธีการตรงนี้เช่นกำลังออกดอกต้องใส่ปุ๋ยต้องใส่ฮอร์โมนอะไรยังไงบ้าง
ก็ใส่พวกที่คุณเนี่ยเขาแนะนำมาเลย
แคลเซียมโบรอน
แคลเซียมโบรอนพวกอาหารเสริมอะไรพวกเนี้ย
อ่า อ่า
อาหารเสริม แคลเซียมโบรอน
แมลง
แมลงพวกแมลง
ปุ๋ยต้องใช้ไหมครับช่วงออกดอก
ปุ๋ยก็ต้องใส่ฮะ
อ่า
ต้องใส่เหมือนกัน
ใส่เพื่อช่วยบำรุงดอก
อ่าช่วงนี้ก็จะเป็นสูตรเสมอหรือ ตัวท้ายสูงฮะ
ตัวท้ายสูงหน่อย
8 24 24อะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ
ใช่
อืม
ครับ
ครับครับ
ถัวเฉลี่ยแล้วนี่ใช้ปุ๋ยประมาณต้นละ ขนาดเนี้ยประมาณกี่กิโลฮะหรือว่า
ผมใส่ต้นละกิโล
กิโลหนึ่งอ๋อ
ต้นละกิโล แต่ต้องใส่บ่อย
ใช่ป่ะ
เดือนละครั้ง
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 ปุ๋ยราคาเป็นไงบ้างครับพี่ราคา
ปุ๋ยละวูเว้ยปุ๋ยให้มันสูงมาก
โอ้โห ยังสูงอยู่นะ
สูง
ปุ๋ยราคาสูง
ปุ๋ยเม็ดเนาะ
ปุ๋ยเม็ดสูง ต้องใช้กับพวกอินทรีย์
อีซีด้วยเออเออ
อินทรีย์
ครับ
ครับผม อินทรีย์
แล้วทางใบนี่ก็ใช้พวกแคลเซียมโบรอน
ปุ๋ยทางใบ
ทันแคลเซียม
ฉีด
ฉีดพ่น
โบรอน
ฉีดทุกกี่วันครับเนี่ย
10 วัน
10 วัน
นะ
พร้อมยา
มีโดรนแล้วครับคุณนันมีโดรนแล้วก็ฉีดบ่อย
อ๋อมีโดนแล้ว อ่า
มีโดนแล้วก็พึ่นบ่อย
อ่า
<laughs> ครับผม
อย่างดอกนี่ก็ใช้พนักงาน
อ่า
พ่นแต่ พวกดอก
อ่า
พ่นดอก
พ่นดอกอย่างเดียว
อ่า
อ๋อ อย่างที่บางสวนก็มีการแต่งดอกแต่งลูกที่สวนมีไหม
ที่สวนไม่มีอะไม่ได้แต่ง
ปล่อยธรรมชาติเลยเหรอ
ธรรมชาติ พนักงานไม่มี
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ก็คือทำเฉพาะกันในครอบครัว
ทำเองฮะทำ
ทำเอง
ทำเองทำเอง
เองฮะ
พี่ทำเองเลยนะโอ้คนเดียวเลย
ฮะ คนเดียว
โอ้โห
คนเดียว30 ไร่นะ เกือบ30 ไร่
โอ้
มีหลักคิดข้อคิดอะไรบ้างในการดูแลจัดการเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี
ก็ดูแลไปเรื่อยๆฮะไม่อย่าให้มันหลุดมันร่วง
อ่า อ่า
ต้นที่ อายุเยอะๆเนี่ยโดนลมแล้วใบมันร่วงเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะ
อ๋อช่วงนี้นะฮะสภาพอากาศบ้านเราเนี่ยมันเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันหนาวนะฮะ ตอนนี้เราเลยแนะนำให้ใช้นาโนแคลเซียมนาโนซิงค์แล้วก็นาโนโบรอนครับเพื่อช่วยให้พืชปรับสภาพได้ แล้วก็กันเรื่องใบไม่ให้มันร่วงแล้วก็ดอกไม่ให้ร่วงครับ
จริงอะใบมันก็ใบมันช้ำก็ร่วงอยู่ดีอะ
อ่าใช่ครับครับ
การใบมันช้ำ
แต่ว่าอากาศช่วงนี้ด้วยฮะมันก็มีผลด้วยครับ
อ๋อ
ใช้ฉีดผสมพ่นทางใบได้เลยครับ
แล้วอัตรา
อัตราใช้อย่างละ10 ซีซี
10 ซีซีต่อน้ำ
ใช่ต่อน้ำ 20 ลิตร ครับ
100 ซีซีต่อ200
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
ใช้โดรนพ่นสบายเลยครับนี้
ใช่ครับ สบายเลยครับ
โอ้
โอ้ยต้องใช้สองคน
โอบนะครับ
นะครับ อายุเท่าไหร่ครับคุณนิด
โหเกิน60แล้ว
โอ
เกิน 60ไม่ใช่ต้นนี้อายุเท่าไหร่
้ โอ้
60ขึ้นไปแล้ว
โอ้
60 ปีโอ
โห้ 60 ปีเจ้าของอายุเท่าไหร่
แก่กว่าผมอีก
แก่กว่าอีก
อันนี้รุ่นพ่อ
รุ่นพ่อ
รุ่นพ่อรุ่นพ่อปลูกเอ
อันนี้คือมรดกตกทอดมาเลย
มรดกฮะ
อ
เหลือที่อายุต้นแบบนี้หลายต้นไหมครับ
อยู่ประมาณ3 ต้น 4 ต้นนะ
อ๋อเนี่ยแหละฮะ
อยู่ข้างบนก็มี
เรียงไปเนี่ยอ่า
อ๋อ
ปนกันเนี่ย
คือคุณนิดทำสวนทุเรียนมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
ครับ
แล้วก็สืบทอดมา
อ่า
ฮะ
โอ้หลายสิบปีประสบการณ์สูงนะเนี่ย
อ่า อืม
<laughs> นี่ครับแล้วอย่างต้นเนี้ยที่ว่ามันอายุมากๆเนี่ยมันไม่เป็นโรคเนี่ยคิดว่าเพราะอะไรยังไงฮะ
มันก็อยู่ที่ บุญ
<laughs>
บุญวาสนา
อยู่บนวาสนา
โอ้ ผมว่าต้นมัน
สม
เลี้ยงตัวเองได้แล้วสร้างความมีภูมิคุ้มกันนะเนาะ
เลี้ยงตัวเองได้ ใช่ฮะ
แข็งแรงครับ
มันก็เริ่มจะเอ็นไปแล้วเนี่ย
อืม
ลมใช่ไหม
ฮะลม
ลมอ๋อ
นี่ครับดูดิฮะกิ่งก้านสาขา อย่างต้นเนี้ยผลผลิตปีที่ผ่านมาเป็นยังกี่ลูกได้ครับ
มีกี่ลูกก็มันก็ โอ้ย200 300ลูกมั้ง
โอ
ถึง้แสนไหมต้นเนี้ย
นะฮะ
เกือบอะ
เกือบแสนนะฮะต้นนี้ต้นเดียว
200ลูก200 ลูกลูกละ3 กิโลเฉลี่ย โอ้
ขอให้อยู่เป็นร้อยปีนะครับต้นนี้
<laughs> ถึงอยู่แล้ว
ถึงก็เกือบแล้ว
ขอให้อยู่เป็นร้อยปี
เออ
รอยยิ้มของเกษตรกรเห็นพลัง ความหวัง ปลูกฝังเต็มท้องทุ่งใหญ่ นาโนโซกับใบไม้ไป ให้ครอบครัวเป็นสุขได้ทุกวัน ผลิตผลมากมายส่งออกไกล ทั้งใจพร้อมไปต่อไม่มีหยุดพัก
เมื่อกี้นะครับเราไปต้นมะยงชิดมาแล้วที่สวนเนี่ยเขาทำเป็นผลไม้ผสมผสานและตอนนี้ก็มาถึงมังคุดซึ่งดกมากที่สวนนี้นะครับ
เพราะความรู้เทคโนโลยีช่วย
ครับ
ดกไหมครับอย่างนี้
ดกอย่างนี้ดกก็ดก
นะ
ดกนะ
ใบสวย
แล้วกำลังทำอะไรเมื่อกี้บอกอะไรไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
ติดไฟเลี้ยวข้างด้วยมังคุด
อ่า
อ๋อมังคุดที่นี่มีไฟเลี้ยวด้วยครับ ไฟเลี้ยวยังไงช่วยอธิบายคุณผู้ชมหน่อยครับ
เนี่ย
นี่ครับ
มี ตัวเดียวอยู่เนี่ยไฟ
ไฟหน้า
ไฟหน้า
หน้า
ไฟหน้า
ไฟหน้า
ข้างๆนี่ไฟเลี้ยว
อ่า
ไฟเลี้ยวนี่ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาฮะ
ไม่
เพราะ
ไม่เอา
เอาอ่ะ
อะไรเพราะอะไรถึงไม่เอา
ลูกเยอะมันจะเดี๋ยวไม่โตฮะ
ลูกเยอะ
อ่า
อ๋อเด็ดดอกนะครับ
เด็ดออกไปเลย
ครับ
สรุปว่ามังคุดไม่ต้องมีไฟเลี้ยว
ไม่ต้องฮะไม่ต้องไม่ใช่
ครับ
นี่ครับ
มอเตอร์ไซค์ใช่มอเตอร์ไซค์
นี่ครับ
อ่า
<laughs> นี่ฮะมีไฟเลี้ยว
ความจริงนะถ้าใบสวยอย่างเงี้ยแล้วต้นมันสมบูรณ์อยู่แล้วฮะแต่ถ้า
แล้ว
ใช่
เราเสริมด้วย ผลิตภัณฑ์นาโนหนึ่งนาโนสองเนี่ยฮะ
อืม
มันจะช่วย มังคุดเนี่ยให้มีความพร้อมแล้วก็ติดดอกติดผลได้เยอะขึ้นนะครับครับ
ใช่ ผิวจะเกลี้ยง
อ่าใช่
หมายความว่าบางทีไฟเลี้ยวก็ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
มันมีอาหารเยอะ
ถ้ามีอาหารเยอะใช่ครับ
อ่า
ต้องนาโนหนึ่งกับนาโนสองครับครับ
ครับ
เพราะมังคุดยาไม่เปลืองอยู่แล้ว
มันเป็นเหมือนอาหารรวม อย่าไม่เปลืองมันมีภูมิมันอยู่แล้วฮะ
นี่ครับ
ครับ
ก็สรุปว่าถ้าต้นแข็งแรง บำรุงดีใบหนาอย่างนี้เนี่ย
ใช่
ต่อไปก็ไฟเลี้ยวอาจจะไม่ต้องเก็บ
อ่า
ทิ้งก็ได้
ไม่ใช่
อาจจะยังคงอยู่
ครับ
ดกมากเลยนะครับคุณนำใบสวย
ใช่ครับใบสวยฮะแต่ว่าบำรุงดีอ่า
บำรุงดี
ฮะ
ครับ
เสริมอีกสองตัวครับ
นะ
นาโนหนึ่งกับนาโนสองครับ ครับ
นี่ครับ พอเพียงแน่นอนอาหารพอเพียงแน่นอนมังคุด
พอเพียงพอเพียง ถ้า
ขอให้ราคาดีนะครับ
อาหารไม่พอเพียงผิวมันจะกานแล้ว
<laughs> อ่าครับ
นี่ครับมังคุด
ผิวมันจะออกการลายๆแล้ว
อืม
รอยยิ้มของเกษตรกรเห็นพลัง ความหวังปลูกฝังเต็มท้องทุ่งใหญ่ นาโนโซกับใบไม้ไป
ครับก็หลังจากที่เดินชมสวนไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอบคุณเจ้าของสวนครับก็คือสวนจนสิทธิ์คุณนิดแล้วก็ผบ.สูงสุดนะครับท่านนี้ครับ
ให้ครอบครัวเป็นสุข
ตุ๋ยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอให้ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ราคาดีด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
คุณนำมีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสวนธนสิทธิ์นะครับ ที่มาให้ความรู้แล้วก็มาให้เยี่ยมชม
ครับ
สวนนี้ ดูแลเรื่องการใส่ปุ๋ยการฉีดในสวนทุเรียนค่อนข้างดีครับ รวมถึงการ ใส่ใจเรื่อง พวกมังคุดอะไรด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ครับผม
ครับครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากชมสวนแล้ว
ก็ดีครับก็วันนี้ตื่นตาตื่นใจเพราะว่า ได้มาเห็นสวนทุเรียนนะครับที่เป็นของจริงแล้วก็อยู่ใน ส่วนของที่เขากำลังติดดอกนะครับ แล้วก็จะให้ผลิตผลที่ดีในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ รวมถึงมังคุด แล้วก็มะยงชิดด้วยก็ต้องขอบคุณท่านเจ้าของสวนนะครับ พี่นิดกับพี่ตุ๋ยนะครับ ที่ สละเวลาอันมีค่าพาผม แล้วก็ทีมงานเดินดูสวนนะครับ ก็ขอให้ ผลิตภัณฑ์ผลิตผลออกมาดีๆทำกำไรให้ได้มากๆนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะสนับสนุนอยู่ข้างหลังนะครับ ให้ใบไม้ยิ้ม คอยดูแลนะครับ เพราะว่าเราก็ดูแลหลาย ๆ สวนด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำให้เจ้าของสวนมีความสุขขึ้น
ยิ้มได้
ยิ้มได้ ฮะมีความสุขขึ้น
ครับ
เพราะคนเราจะมีความสุข ก็ต่อเมื่ออะไรครับ กระเป๋าตุง
เราต้อง
กระเป๋าตุงกระเป๋าตุงนะครับ
ครับ
ก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับให้กำลังใจครับ
แล้วพี่นิดมีอะไรจะฝากไปถึงเพื่อนพี่น้องเกษตรกรบ้างครับ
ขอให้ชาวสวนทุกคนสู้ๆกันต่อไปฮะ
สู้ๆครับ
แล้วก็พบกันสวนต่อไปครับ จะเป็นสวนไหนอย่างไร ติดตามกันต่อไปนะครับ จากใบไม้ยิ้มครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอยยิ้มของเกษตรกรเห็นพลัง ความหวังปลูกฝังเต็มท้องทุ่งใหญ่ นาโนสดกับใบไม้ไป ให้ครอบ